โครงการแปลงนาสาธิต การทำเกษตรอินทรีย์ โครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือ กัลฟ์ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อสร้างองค์ความรู้และส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับสังคมชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อต่อยอดสร้างแรงบันดาลใจในการทำดี บริษัท กัลฟ์ ได้ร่วมจัดกิจกรรมในงานวันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด กัลฟ์ สืบสานปณิธานความดีตามรอยพ่อ ในรูปแบบ Interactive Exhibition โดยผู้ที่เข้าร่วมชมนิทรรศการ สามารถเลือกข้อความปณิธานความดีที่จะยึดมั่น จากหน้าจอ แอล อี ดี พร้อมถ่ายรูปและสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเก็บไฟล์รูป ส่งต่อลงโซเชียลมีเดียได้ ตลอดจนรวบรวมโครงการพลังงานต่างๆ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ส่งมอบไว้ให้กับคนไทย เช่น โครงการพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานน้ำ ซึ่งล้วนเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาพลังงานและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนมาถึงทุกวันนี้
ปกติแล้วเวลาทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเราทำแปลงนาสาธิตนะฮะในเรื่องเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมทันตกรรมเคลื่อนที่ ซึ่งจริงๆก็ได้ได้แรงบันดาลใจของรัชกาลที่เก้าเนี่ยซึ่งมีพระราชดำรัสมากมายที่เป็นประโยชน์ เราทำในสิ่งที่เป็นจิตอาสาทำในสิ่งที่เป็นจิตสาธารณะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องราวดีๆ เกิดสิ่งที่ดีๆกับตัวเราสิ่งที่ดีกับคนรอบตัวเราอะนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับว่าเราก็ร่วมมือร่วมใจกันคนละเล็กคนละน้อย ซึ่งทุกคนมีความพร้อมแล้วก็ทุกคนอยากทำอยู่แล้วนะครับ
สำหรับจุดเริ่มต้นในการทำความดี เริ่มง่ายๆที่ตัวเราก่อนนะคะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในพลังความดีที่ช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นได้ในอนาคตค่ะ
ช่วยพ่อแม่ทำงาน และไม่เล่นเกมเยอะ ต้องต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ช่วยเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่ครับ
การล้างห้องน้ำช่วยพ่อแม่ครับ พ่อแม่เขาจะได้ไม่เหนื่อยครับ
ความดีของผมคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีครับ ทำร้ายตัวเอง
ช่วยเหลือผู้อื่นที่ลำบากกว่าเรา แล้วก็ที่ยากไร้กว่าเรา สามารถช่วยเหลือได้โดยไม่ต้องหวังสิ่งของตอบแทนครับ
ก็อยากแบบ ช่วยเก็บขยะที่ชุมชนให้ชุมชนสะอาดขึ้นครับ งั้นผมขอเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่มาทำความดีด้วยกันนะครับ